There's a reason why we lose.
ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับช่องในยูโร Channel นะครับ วันนี้นะฮะ เห็นหน้าทีมแบบนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ เออ เห็นหรือเปล่า นะเรามาลุ้นกันนะฮะ กับแพ็คแปดสิบเก้าบาท คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ โอเคลุ้นกับแพ็คแปดสิบเก้าบาทนะครับ กับรหัสที่โคตรสวยเลยนะ ก็มีเจสสิก้านะครับป้ายเหลืองเก็บตัวต่อได้นะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมดองได้ไม่นานเองนะยี่สิบห้าใบ นะก็คือ เติมตอนเริ่มเกมมันจะมีให้ประมาณยี่สิบใบนะผมห้าตัวแรกผมได้เลย เออ มันแบบ beautiful so beautiful very good มากนะ เฮ้ย เดี๋ยวไปเล่นเออ stage หลักก่อนนะ เดี๋ยวดูภารกิจก่อนว่าไม่เล่นด่านอะไร โอเค ด่านด่านเจ็ดนะ ก็เข้าไปเล่นเลย เอาเฮ้ย กดเขาด่านแปดเฉย what the fuck อ่ะ go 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 รีบจบนะ เอาพี่ลิต้าไปช่วยละกัน เจมืด ตู้สล็อตแล้วก็เมลิโอดุสเอ้ยเมลิโอดัส เออ full counter เลยรีบจบเลย อืมถ้าในตู้แปดเก้านี่มันมีเจมืดอะคือโคตรสุด บอกเลยโคตรสุด นะ อืม โอเค มันจะสมกับเงินที่เสียไปไหมเจ็ดแปดสิบเก้าบาท มันจะได้ไหมฮะ ไอ จี เอ็ม ขอละ ผมผมถือว่าผมขอนะ เจมนะ โอเคนะ อาริสติกิโยมิ แล้วก็อาม่า สามตัวนี้ number one เรียงมาเลย number two number three โอเค อาม่าโยมิติกิ อาม่าโยมิติกิต่อออกมา เฮ้ยโยมิ เฮ้ยโยมิมามาเฮ้ย โอเค โอ้โล่งเฮ้ย โคตรสวยรหัสนี้ สวยจัดบอกโอ้ยทั้งแสงทั้งมืดอะแล้วเป็นก๊อตสองตัวเนี้ย อือตัวตีตำนานสองตัวไอ้แต่โยมิมัน มันก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่แต่เอ้ยมันก็ดีนะมันคล้ายๆเบสบอลนะ โอ้โห ชื่นสดชื่นเลยนะ โอเคแคปรูปก่อนละกันอันนี้ผมเติมผ่านเพจ Lady Ann นะฮะโอเคไปอุดหนุนเออแพ็คต่างๆของ Lady Ann ได้เลยนะฮะอ่า โอเคนะฮะก็ขอจบคลิปเท่านี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะฮะโอเคไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ